สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะ อาหารนานาชาติเป็นเรื่องง่าย และทำได้เองที่บ้านของเรา ถ้าคุณดูป้าอิ๋วค่ะ วันนี้ป้าอิ๋วจะชวนเรามาทำอาหารที่บ้านเรานิยมทานกันมากนะคะ รวมทั้งป้าอิ๋วด้วยค่ะ โดยเฉพาะเด็กๆชอบมากเลย แล้วก็ขายดีจริงๆค่ะร้านนี้ ซึ่งมีวิธีการทำที่ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเราทำในปริมาณที่เยอะก็จะลดต้นทุนได้ดีมากเลยค่ะ เมนูนี้คือไก่ทอด KFC นั่นเองค่ะ รับรองว่าทำง่ายจริงๆค่ะ ลองมาดูกันนะคะ แรกสุดเลยนะคะ เราจะต้องเตรียมเครื่องปรุงสำหรับหมักไก่ไว้ก่อนเลยค่ะ มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ พริกไทยดำค่ะ ผงกระเทียมค่ะ หรือว่ากระเทียมป่นนะคะ พริกป่นหรือว่าพริกปาปริก้าแบบเผ็ดค่ะ แล้วก็พริกปาปริก้าแบบไม่เผ็ดค่ะ ใครที่มีเด็กทานด้วยก็อาจจะไม่ต้องใส่พริกป่นนะคะ สัดส่วนและปริมาณอย่างละเอียดดูได้ที่คำอธิบายใต้คลิปค่ะ เครื่องปรุงนี้สำหรับน่องไก่แค่4น่องเองนะคะ เป็นสูตรเล็กๆที่เราทำทานในครอบครัวค่ะ พักเครื่องปรุงไว้ก่อนนะคะ แล้วเรามาดูไก่ของเราค่ะ ไก่ถ้าซื้อมาจากตลาดก็ล้างให้สะอาดนะคะ ซับน้ำออกเล็กน้อยค่ะ แล้วก็เอามาคลุกกับเครื่องปรุงที่เราผสมไว้นะคะ อันนี้ได้สำหรับไก่สีน่องอย่างที่ป้าอิ๋วบอกก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าใครทำมากกว่านี้ก็เพิ่มสัดส่วนของเครื่องปรุงไปค่ะ น่องไก่ของเราจะคลุกเครื่องเทศแล้วก็ขยำให้เข้ากันนะคะ ขยำให้นานๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะหมักเขาไว้ในตู้เย็นนะคะ อย่างน้อย1ชั่วโมงหรือว่าข้ามคืนก็ได้ค่ะ ระหว่างรอไก่ที่หมักไว้นะคะ เราจะเตรียมแป้งสำหรับชุบทอดกันค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือมีแป้งทอดกรอบนะคะ แล้วก็แป้งสาลีค่ะ สัดส่วน1:1นะคะ แล้วก็มีแป้งข้าวเจ้า 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ในกรณีที่ใครชอบแป้งแบบกรอบแข็งนะคะ ส่วนใครชอบแป้งแบบกรอบเบาๆก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ สัดส่วนของแป้งสาลีนะคะ คือครึ่งถ้วยตวง แล้วก็แป้งทอดกรอบครึ่งถ้วยตวงค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ใช้เครื่องร่อนเนี่ยจะดีที่สุดค่ะ แล้วก็เตรียมน้ำเย็นจัดไว้ประมาณครึ่งลิตรนะคะ ใส่แป้งสาลีลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แป้งสาลีที่เราใส่ไปเนี่ยนะคะ พอตอนเราเอาไก่ลงไปชุบเนี่ย แป้งที่เราชุบไก่ไว้ก่อนแล้วก็จะไม่ออกมากับน้ำเยอะเกินไปนะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าน้ำชุบแป้งนะคะ เราจะใส่เกลือป่นลงไปนิดหน่อยค่ะ ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ และตอนนี้เราจะตั้งไฟแล้วก็เอาน้ำมันใส่หม้อหรือกระทะนะคะ ก่อนที่เราจะชุบไก่นะคะ เราจะต้องเตรียมน้ำมันให้ร้อนจัดก่อนเลยค่ะ และเราจะไม่ชุบไก่ทิ้งไว้นะคะ เราจะชุบแล้วก็ลงไปทอดในกระทะเลยค่ะ เริ่มนะคะจากการเอาชิ้นไก่ที่เราหมักไว้นะคะ คลุกแป้งสาลี หมายถึงแป้งที่เราผสมไว้แล้วนะคะ คลุกให้ทั่วทั้งชิ้นเลยค่ะ ใครจะใส่ถุงมือก็ได้นะคะ แต่ป้าอิ๋วล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้ว และเราก็ทำกินเองที่บ้านค่ะ ชุบลงในน้ำนะคะ ที่เราผสมไว้แล้วก็กลับมาคลุกแป้งอีกนะคะ เหมือนเดิมนะคะ การคลุกแป้งก็คือต้องคลุกให้รอบชิ้นเลยค่ะ หมุนไปรอบๆนะคะ ถ้าตรงไหนชิ้นแป้งไม่โดนนะคะ ก็ใช้มือกอบๆแป้งให้โดนทั่วถึงนะคะ แล้วกลับลงไปชุบน้ำอีกค่ะ แล้วก็ชุบแป้งอีกรอบนึงค่ะ ก็คือเป็นการชุบแป้ง 3 ครั้งและน้ำ 2 ครั้งค่ะ ใครอยากได้แป้งหนากว่านี้ก็ชุบน้ำแล้วก็ชุบแป้งอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วแต่ใครจะชอบแป้งหนาแป้งบางนะคะ ส่วนของป้าอิ๋วแค่นี้พอแล้วค่ะ แล้วก็เอาไปหย่อนลงกระทะทอดได้เลยค่ะ ชิ้นต่อไปเราก็ทำแบบเดียวกันเลยนะคะ การทำไก่ KFC แบบนี้นะคะ บ้านป้าอิ๋วจะมีการชุบแป้งอยู่2แบบค่ะ อันนี้เป็นแบบที่1นะคะ ก็คือใช้แป้งแห้งแล้วก็น้ำค่ะ และถ้าเป็นแบบที่2ก็คือใช้แป้งแห้งเหมือนกัน แต่น้ำเนี่ยเป็นน้ำแป้งค่ะ ก็ทำแบบเดียวกับของชุบแป้งทอดค่ะ แต่ก็เอามาชุบแป้งแห้งอีกทีหนึ่งก่อนทอด ถ้าได้ทำไก่แบบนี้อีกนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะ แต่ส่วนที่หมักนะคะ เครื่องปรุงที่หมักก็จะเหมือนกันค่ะ วันนี้ทำไก่ทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ การทอดถ้าเราทำเองที่บ้านนะคะ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้น้ำมันเยอะแบบน้ำมันท่วมเหมือนที่ร้านขายนะคะ ถ้าใช้น้ำมันแบบท่วมก็อาจจะประหยัดเวลาในการทอดค่ะ เพราะเราจะทอดด้านละ 10-13 นาทีค่ะ แต่ถ้าใช้น้ำมันแบบครึ่งเดียวแบบของป้าอิ๋วก็ได้นะคะ แล้วเราก็ค่อยกลับอีกด้านหนึ่งค่ะ เมื่อผ่านไป 10-13 นาทีแล้ว การทอดไก่แบบนี้นะคะ ต้องใจเย็นค่ะ แล้วไฟที่ใช้ก็ต้องไม่แรงนะคะ โดยเฉพาะการทอดน่องไก่ค่ะ ก็จะใช้ไฟประมาณกลางค่อนไปทางเกือบแรงนะคะ ไม่งั้นน่องไก่ด้านในของเราก็จะไม่สุกค่ะ ส่วนใครที่มีส่วนของสะโพกบนนะคะ เขาจะสุกก่อนน่องค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องตักเขาขึ้นก่อนค่ะ ป้าอิ๋วพลิกกลับเข้าไปด้านเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เปิดไฟแรงเพื่อที่จะไล่น้ำมันออกจากชิ้นไก่ค่ะ เปิดไฟแรงสักประมาณ 1-2 นาทีนะคะ แล้วก็ตักขึ้นค่ะ ซึ่งจะทำให้ไก่ของเราไม่อมน้ำมันแล้วก็แป้งกรอบจริงๆค่ะ ไก่ที่ได้มาเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าง่ายมากเลยค่ะ การทำอาหารไก่ทอดแบบนี้ทานเองที่บ้านนะคะ เราสามารถควบคุมปริมาณของเครื่องปรุงอย่างเช่นเกลือหรือว่าใครอาจจะไม่ชอบผงชูรสก็ไม่ต้องใส่ได้ดีกว่าที่เราไปซื้อที่ร้านนะคะ นี่คือน่องไก่ที่ป้าอิ๋วผ่าให้ดูนะคะ จะเห็นว่าสุกทั่วถึงกันทั้งชิ้นนะคะ แล้วก็กรอบอร่อยด้วยค่ะ ลองทำทานเองที่บ้านเลยนะคะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu กับเมนูอื่นๆได้เรื่อยๆค่ะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอร่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ